ไหนไหนหาอะไรคะลูก อืม ช่วยย่าเก็บกากข้าวเหรอ
ได้เยอะแล้ว
เก่งจัง
ได้เยอะแล้ว
เก่งยัง
ย่ามองไม่เห็น
ได้เยอะ
ย่าได้เยอะด้วย
ย่ามองไม่เห็นมั้ง
พี่เพลงเก่งจังลูก
ตัวไหน
เมื่อก่อน
หืม
ตอนแม่เด็กๆอ่ะ
ไม่อีกไหมอะ
มันมีไก่
แม่ที่บ้านเรามีอะไรบ้าง
อะไร
ขาดอะไรบ้างเราไปซื้อมาให้ยายแดงทำ
ขาดทุกอย่าง
อะไรอ่ะ
ยำ
ยำหมูยอ
หมูยอ
มีผักชีแต่พริกไม่มีมะนาวมี
เอาเอา เอา
ขาดวัตถุดิบหลักเลย
ขาดพริก
มีผักชีกับมะนาว
ขาดหมูยอ
โอ้อยากกินเลยเนี่ยเห็นแล้วแบบ
น้องเก่งอ่ะเก่งอ่ะ
มัน
ได้ถ่ายรูปแล้ว
ต้องเอาลวกน้ำให้มันน้ำร้อนๆเลยลวกน้ำแล้วมัน
โอ้โห
ขาดพริกขาดหมูยอ
ฝากพ่อไว้ไปซื้อมาเดี๋ยวจะมีธุระ
เก็บเลยลูก
หอมใหญ่มีมะเขือเทศมีถ้าจะใส่อ่ะ
หอม
พวกนี้ไม่จำเป็น
ไม่ หอมยำมันจะต้องหัวสีแดง
ไอหัวแดงนั่นมันยำหมูน้ำตกเอามายำอันนี้มันอร่อยที่ไหนแล้วพ่อโคนมันฉุน
ๆยิ้มมาหาปู่เลยยิ้มเข้ามาเลยหน้าปาก
ไม่รู้เป็นช่องเนาะ
เก่งเนาะคน
บานมา
พ่อ
เนี้ยเก่งเนาะ
หน้า
อ่ะ
ได้ได้
บานมาจากใครมันหน้าบานนะ
เยอะแยะเลย
พัตเตอร์เหรอ
ใช่
เก่งมากเก่งมาก
พัตเตอร์มันหน้าบานเลย
ช่วยย่าช่วยย่า
พัตเตอร์มันหน้าบานเลย